สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ EP สอง แล้วนะคะ ถ้าอยากเห็นเมืองแพร่ทั้งเมืองต้องมาที่นี่นะคะ ที่นี่ก็คือพระธาตุดอยเล็งนั่นเอง เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่า
ทุกคนครับผมตอนนี้ผมกับน้องนุ่นพี่จิ๊บกับน้องนุ่นนะก็มาอยู่ที่พระธาตุดอยเล็งนะเดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะครับว่าทั้งเมืองแพร่หน้าตาเป็นอย่างไรนะทุกคนแต่ให้ดูบันไดทางขึ้นก่อนนะครับนี่แหละครับบันไดทางขึ้นทุกคนดู พี่จิ๊บจะรอดไหมเนี่ยไปเดี๋ยวเราจะเดินกันนะครับน้องนุ่นเดินนำไปแล้ว โอ้ my god ไปครับ อ่าทุกคนถึงแล้วครับผมน้องนุ่นคะ ยอดเลยทุกคน ลองดูข้างครับ สูงมาก แต่บอกเลยว่าข้างบนเนี่ยคุ้มค่ามาก เริ่มจากจุดชมวิวก่อนนะครับ โห เขาทำใหม่ดีมากเลยทุกคน แต่ก่อนมันแบบเล็กๆนะ เดี๋ยวเราพาไปดูเมืองแพร่ก่อนนะครับ โอ้ทุกคน น้องนุ่นนั่งเก้าอี้นี้ได้เลยค่ะ นั่งหันหน้ามาทางนี้นะคะ โอ้ทุกคนสวยมาก นี่ก็คือ เมืองแพร่ครับทุกคน เห็นพระธาตุช่อแฮไหมพระธาตุช่อแฮตรงไหน นั่นแหละครับพระธาตุช่อแฮตรงนั้นเลยส่วนที่เลยไปนั่นคือจังหวัดแพร่นะฮะ อำเภอเมืองแพร่เลย ลายล้อมด้วยภูเขา สวยงามมากๆครับ สำหรับบนนี้นะพระธาตุดอยเล็งนะครับไม่ค่อยมีใครรู้จัก แล้วก็ เรียกว่านักท่องเที่ยวน้อยนะครับแต่งานประจำปีเนี่ยถ้าเขาจัดนะมีตีมวยข้างบนนี้ด้วยนะทุกคนสวยมาก เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันดีกว่า จุดถ่ายรูปของเรา สวยๆเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระธาตุดอยเล็งกันก่อนนะครับ พระธาตุบูรณะสวยมากทุกคน บอกเลยตอนที่ผมมาครั้งแรกๆนะเมื่อสิบปีก่อนนี่คือ ยังไม่สวยขนาดนี้นะครับตอนนี้สวยมาก แล้ววิวด้านบนนี้ทำดีมากเลยนะครับ ไปครับ อะไรเอ่ย กิ้งก่า เดี๋ยวให้น้องนุ่นไหว้พระธาตุดอยเล็งก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเดินรอบพระธาตุกันนะครับตั้งจิตนะทุกคน แล้วก็อธิษฐานร่วมกันนะครับ น้องนุ่นรอบนี้อธิษฐานอะไรคะ น้องน้องนุ่นขา
อ่ะ
รอบนี้อธิษฐานอะไรคะ
ขอให้ได้สิบล้านครับ
น้องนุ่นขอสิบล้าน subscribe ทุกคนแต่พี่จิ๊บขอหนึ่งแสนเอาโล่ก่อนละกัน <laughs> ได้อยู่แล้วสมหวังอยู่แล้วน้องนุ่นของเราเก่งนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ติดตามน้องนุ่นพาไปเที่ยวพาไปกินตามที่ต่างๆนะทุกคนแล้วก็จะมีแบบคลิปรีวิวอะไรด้วยนะ ตอนนี้เราก็เดินรอบพระธาตุดอยเล็งนะฮะ บอกเลยนะใครมาแพร่ผมแนะนำจริงนะขึ้นมา คือเขาเป็นที่พำนักสงฆ์ด้วยแล้วก็มีพระธาตุด้วยแล้วก็ค่อยๆสร้างค่อยๆบูรณะขึ้นมา ในช่วงสิบห้าปีเนี้ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะ แต่ก่อนนี้ไม่ไม่มีอะไรแบบนี้เลยนะทุกคนเป็นพระธาตุอยู่ข้างบนนะแล้วก็ตรงนี้มีทำเป็นจุดต่างๆนะครับอำนวยความสะดวก ก็แนะนำเลยนะครับใครอยากเห็นเมืองแพร่ทั้งเมืองต้องมาที่พระธาตุดอยเล็งนะ ไปไหว้พระธาตุช่อแฮก่อนแล้วก็ขึ้นมาที่พระธาตุดอยเล็งครับ เดี๋ยวเราจะร่วมทำบุญนะครับบูรณะพระธาตุนะครับ หยอดได้เลยค่ะตรงไหนก็ได้ค่ะ เข้าวัดเหมือนกันเข้าพระธาตุดอยเล็งเหมือนกันนะฮะ สร้างอุโบสถนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูพระประธานพระธาตุดอยเล็งกันทางนู้นค่ะทางนู้น ไปเลย เป็นโบสถ์นะครับที่อยู่ข้างๆพระธาตุเลยด้านหลังนะก็เป็นสามารถทำวัดจัดพิธีสงฆ์ต่างๆได้เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับสวยมากทุกคน นี่ครับเป็นลายไม้นะสวยสวยสวยมาก โอ้ นี่ หลวงพ่อดอยเล็งนะครับเดี๋ยวให้ชม สวยมากคน หลวงพ่อดอยเล็งครับ อยู่ในโบสถ์อย่างนี้เข้ามาไหว้มาสักการะบูชากันได้นะครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็กำลังเดินลงจากพระธาตุดอยเล็งนะครับ ทางค่อนข้างชันนะพี่จิ๊บต้องดูทางไปด้วยนะครับ น้องนุ่นก็เดินไปแล้วนะครับผมต้องบอกเลยเรามาตั้งแต่สมัยที่ ยังไม่มี โซลาร์เซลล์นะปัจจุบันนี้เทคโนโลยีโซลาร์เซลล์เข้ามาแล้วเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมเห็นเห็นเสาไฟข้างบนไหมตรงนี้นะครับ เนี่ยแต่ก่อนไม่มีโซลาร์เซลล์นะเออจนเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์เข้ามา แล้วก็เริ่มมาติดตั้งในวัด เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับเพราะบางทีก็ไม่มีไฟฟ้าขึ้นมาถึงตรงนี้นะทุกคน โห นานมากเลยครับผมมาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกจะร่วมสิบห้า เกือบยี่สิบปีมั้งสิบห้า สิบห้าปีก่อนประมาณนะประมาณสิบเจ็ด จำไม่ได้สิบห้าปีก่อน ก็มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากนะครับ แนะนำอยากเชิญชวนมาพระธาตุดอยเล็งครับ โอเคครับทุกคนสำหรับ อี พี สอง แพร่ใช่ไหมแพร่ อี พี สอง นะครับก็จะจบประมาณนี้ อี พี สาม จะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามรับชมกันนะทุกคนใครยังไม่กด Subscribe ทำยังไงครับน้องนุ่น
กดค่ะ
กด Subscribe ด้วยนะครับให้กำลังใจพวกเราด้วยนะเราชมแพร่ อี พี สาม นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบา
โอ้ยหัวล้านอ่ะ
ย